ทางเรานะฤดูฝน3 เดือน ถ้าไปทางยุโรปทางแอฟริกานู่น มันจะเข้ากันได้หรือ มันจะเป็นฤดูฝนเนอะ ฝนแต่ชื่อ ของเราฤดูฝน ทำหน้าที่ฤดูฝน ทำหน้าที่ฤดูร้อนทำหน้าที่ฤดูหนาว แต่ของเราวันนี้มันก็20 22 21 องศามันหนาวนะเนี่ย ของเราถือว่าหนาวแหละ ฤดูอะไรก็ยังเย็นอยู่เงี้ย <coughs> อากาศเย็นอยู่ตลอด แม่หนอมยังปั๊มพระอยู่ใช่ไหมล่ะ ดี ช่วยกันทำ เนี่ย คนนู้นทำโน้นคนนี้ทำนี่ ศาลาพระอรหันต์โรงทานโรงครัวทั้งโน้นก็ทำความสะอาด ไปเห็นไปดูก็สะอาดกันก็ยังถูกันดีอยู่นะ ในเจดีย์เราก็ ช่วยกัน อบคังกรุ ลาน อโศกนี่ก็ อยากให้สำเร็จไวๆนะ <coughs> นี่ก็ยกหินขึ้นไปละ แต่ปรับพื้นยังไม่ได้เพราะว่าเฉอะแฉะกันอยู่ฝนตก ส่วนบันไดนิมิตเขาก็มาขัดของเขา ทำทุกจุดแหละกุฏิหลวงปู่เจ้าวันนี้ก็ ช่างเข้าไปทำอีกวันนี้ ก็งวดเข้าไปละ ร่นเข้าไปละ สิ่งที่ทำอยู่ก็สำเร็จประโยชน์ไปเรื่อยๆนะ <coughs> ดีอยู่นะลานอโศกดี เอ้าดูแล้วเป็นลานไปเลยเชียว นะ กันตรงนั้นขึ้นมาก็เลยดีไปกว่าเดิมเยอะเลย เป็นอีกอย่างหนึ่งไปเลยนะเป็นทัศนียะเหมาะครับ เหมาะสมกับพระธาตุจอมผาแล้วสมเกียรติท่านแหละ มีซุ้มเข้าซุ้มออกแล้วทีนี้ไม่มีรถผ่านแล้ว ให้เกียรตินะ พระเจดีย์มันต้องให้เกียรติสูงสุดนะ <coughs> ไม่ใช่อะไรจะไปผ่าน เข้าผ่านออกได้นะ พอสำเร็จก็ต้องให้เกียรติสูงสุด พื้นที่ตรงนั้นตรงนั้นเป็นที่เคารพสักการะ พุทธาวาสนะเป็นเขตของพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าไม่ใช่องค์เดียวซะด้วย28พระองค์แล้วก็องค์ที่ไม่ได้ปรากฏชื่อในพระไตรปิฎกก็นับไม่ได้ อารัธนาท่าน มาที่พระธาตุจอมผานี่ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ละเอียดอ่อนเป็นกษัตริย์นะต้องรู้อัธยาศัยของท่าน ดังนั้นการสร้างก็ต้องละเอียดตามไปด้วยนี่พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์ผู้ละเอียดอ่อน อัธยาศัยของพระองค์เป็นยังไงของพระพุทธเจ้าเป็นยังไง เราก็ต้องสร้างให้กับสมอัธยาศัยของผู้ละเอียดอ่อน เอาพวกที่ไม่ละเอียดอ่อนไม่ปนกับพระองค์ไม่ได้นะ นี่เราสร้างบูชาต้องรู้อัธยาศัยของพระพุทธเจ้าด้วย ไม่ใช่สกปรกเลอะเทอะ เป็นเจดีย์ตั้งขึ้น เพื่อหาเงินอย่างนั้นแหละ นั่นไม่ถูกอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าหรอก ท่านไม่อยู่แล้ว ท่านเสด็จไปที่อื่นแหละ แต่ถูกอัธยาศัยทำดีท่านก็ประทับอยู่แหละ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านมีอำนาจมาก นึกถึงท่านเท่านั้นแหละท่านทราบทันที ทุกพระองค์ทราบทันทีทันทีใครพุทโธ พุทธะ ไม่เพียงพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นองค์ที่ล่วงแล้วนิพพานแล้วก็ทราบทันที ดวงจิตดวงใดนึกถึงพระองค์ท่าน ในการสร้างพระธาตุจอมผาจึงต้องรู้นิสัยของพระพุทธเจ้าด้วย สร้างให้เป็นที่ประทับนะเหมือนวัดพระแก้วนะ เป็นเขตของพระพุทธเจ้า ต้องเรียบร้อยอย่างนั้นแหละบ้านเมืองร่มเย็น ทีนี้มาถึงของเรา ให้พระองค์ประทับอยู่ในป่างี้ มันต้องรู้อัธยาศัยของท่าน ป่ายังไงบ้างปลูกยังไงบ้าง มีซุ้มประตูยังไงบ้าง ทางเข้าทางออกทางเดินสักการะยังไงบ้าง เป็นที่ที่คนต้องเกรงขาม ต้องให้ความเคารพ นะเราในทางที่จะรถขึ้นลงแล้วปิดแล้วเนี่ย ปิดทางนี้แล้วเนี่ยเราก็ เริ่มจะต้องทำอะไรให้ละเอียดเข้าไปตรงบริเวณนั้นนะ อะไรระเกะระกะนะวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็จะได้ เอาออกขนออกเก็บออกปลูกเพิ่มปรับพื้นที่ ในเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะก็ปรับพื้นนี่ ให้เรียบร้อยนะถ้าฝนไม่ลงนะ ฝนตกทุกวัน จะได้เรียบร้อยดูดีไปทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ทำให้พระพุทธเจ้าก็ต้องรู้นิสัยอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ละเอียดอ่อนเป็นสุขุมารชาติ ไม่ใช่ทำหยาบๆนะ ทำให้เหมาะให้ควรนั่นแหละ ไม่ได้วิจิตรพิสดารแบบโลกนะแต่เป็นแบบธรรม นะต้นไม้แหละสำคัญสำหรับพระพุทธเจ้าต้นโตๆมีร่มมีเงาเนี่ยสำคัญปลูกบูชา บูชาก็เป็นธรรมชาติไปเสีย ทุกอย่างก็ปรุงไปเป็นธรรมชาติ เป็นฐานะบูชาเป็นทานบูชา เป็นสักการะสัมมานะ สักการะก็เครื่องสักการะสัมมานะก็น้อมน้อม เข้าไปบูชา เนี่ยเราทำขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่ผู้ไม่เข้าใจอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าก็สร้างแหลกสิ เอาตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรบ้าง เอาการ์ตูนปั้นอะไรบ้าๆบอๆไป พระพุทธเจ้าที่ไหนมาอยู่ มีแต่ขี้อะไรก็ไม่รู้สกปรกไปหมด ที่ของพระพุทธเจ้าต้องปราศจากความสกปรกเลอะเทอะ ไม่ใช่ที่ลิงอยู่นกพิราบอยู่ไม่ดูแลไม่ใช่อย่างนั้นนะ ต้องปลอดจากสิ่งสกปรกเลอะเทอะ นั่นที่ประทับของพระองค์ท่าน ผู้สร้างคิดอ่านให้เข้าใจในเรื่องนี้นะ ผู้ไม่คิดไม่อ่านมันเจดีย์ก็สร้างเจดีย์แล้ว สร้างไว้อย่างนั้นแล้ว นึกถึงแต่ว่าจะเอา กระดูกพระองค์มาบรรจุยังไงเท่านั้นแหละ แต่สิ่งเหล่านั้นมันใช่แล้ว เหมือนเราสร้างกุฏิให้ท่านพัก ทางเดินต้นไม้มันต้องคิดใช่ไหมล่ะ ต้องคิดอ่านนี่ทางขึ้นนะทางลงนะ นั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นต้องคิดต้องอ่านนะ นั่นห้องน้ำอย่างนั้นอย่างนั้น ห่างเท่านั้นลมพัดไปทางนั้น คิดต้องอ่านนะ ทางออกทางเข้า นั่นต้องมี ลีลามีชั้นมีเชิง เป็นแบบนั้นนะทำเหมือนว่าพระองค์อยู่จริงแหละ ไม่ได้ทำแบบพระองค์อยู่ปลอมนะ ทำเหมือนพระองค์อยู่จริงแหละ พระองค์เสด็จลงมาทางบันไดนี้มาเดินสวนนี้จงกรมนี้อ้าวเดินทำไป พระองค์เสด็จมาตรงนี้มานั่งประทับตรงนั้นสบายตรงนั้นนะนั่นคิดไว้ มีดอกบัวบูชามี ต้นไม้บูชาดอกไม้บูชา เป็นอย่างนั้นคิดอ่านไว้ นี่รู้อัธยาศัยของพระพุทธเจ้าแล้วก็สร้าง ให้ดี นี่เราคิดนะคนอื่นคิดหรือเปล่าเราไม่รู้ เราไม่ทราบแต่เราคิดนะ เราไปเดินไปหน้าลานเจดีย์แล้วคิดมันคิดไปเลยอ๋อสร้างถวายพระพุทธเจ้า ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่เสด็จประทับเดินลงมาเป็นยังไงเนาะนะคิดแล้ว ต้องมีตรงนี้หน่อยละให้สะอาดหน่อยนะตรงนี้ตรงนั้น คิดไปนี่แหละ นี่เราทำถวายจริงๆเมื่อวานเรายกหินกัน เรียงหินกัน พระเณรก็ไปช่วยทำกันทางมากราบพระพุทธเจ้าก็ มันก็มีทางเดินมาเนี่ยนั่นเตรียมกันไว้แล้วนะ ที่ไหนจะ สะดวกที่ไหนจะสวยงามเหมือนที่นี่ไม่มีนะ เดินไปดูกี่ครั้งกี่หนก็ตื่นตาตื่นใจอยู่อย่างนั้นแหละ วิมานทิพย์สะพานทิพย์ทางขึ้นกราบอุโมงค์ชักพระบันไดทิพย์ สวนทิพย์ ซุ้มอัญชลี ดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้สึกไม่เบื่อ ไม่ชินชา รู้สึกตื่นตลอดตื่นตัวตลอด นี่คนที่มาเขาก็คงจะต้องตื่นกว่าเราอีกนะ เพราะเขาคงไม่เคยเห็น อะไรที่เป็นแบบนี้มาก่อน นี่เราได้ทำได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ให้เป็นปูชนียสถานที่ควรบูชาแล้ว เราก็ต้องทำให้เข้าใจ แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจพระเณรก็ต้องเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เพราะเหตุอย่างนี้ถึงทำอย่างนี้ไม่ใช่สักแต่ว่าปลูกต้นไม้เกลี่ยดิน เทปูน ไม่ใช่สักแต่ว่าทำไม่ใช่นะ ได้คิดได้อ่านได้ไตร่ตรองพินิจพิเคราะห์ให้ละเอียดละออในจิตใจ ทำไปมันก็ลึกซึ้งลึกซึ้งเข้าไป ทำไปก็ลึกซึ้งเข้าไปผู้ทำก็เป็นบุญผู้บริจาคก็เป็นบุญ ผู้ทำก็บารมีผู้บริจาคก็บารมี เป็นบุญเป็นบารมีเป็นวาสนา เนี่ยทำ นี่เราทำแค่นี้จะไปยากอะไรเท่ากับพระองค์บำเพ็ญบารมีมาตั้งนมนาน สี่อสงไขยแสนมหากัปนับไม่ถ้วน ท่านบำเพ็ญบารมีมาสอนเราให้รู้จักคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆนี่ มันรู้จักแต่เมืองสยามเมืองอินเดียเมืองลาวเมืองเขมรนี่นะ ที่เหลือในโลกเขารู้จักที่ไหนพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย เขาไม่รู้จักหรอกนะ คนในโลกนี้เท่าไหร่กี่พันล้านคน ก็จะมีคนรู้จักพุทโธธัมโมสังโฆเท่าไหร่ แต่ถ้ากี่ร้อยล้านคนที่รู้นี่ นั่นที่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ มาก นี่ไม่ใช่ของเล่นๆที่จะมารู้จักพุทโธธัมโมสังโฆ ท่านสร้างบารมีมาเท่าไหร่เราทำถวายเท่านี้ เราก็ได้บุญเท่านี้แหละ ในชาตินี้แหละ นี่เราสั่งสมกัน บำเพ็ญกัน เนี่ยมานึกถึงพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านสั่งสมสร้างบุญบารมีของท่านโอ้ย ไม่ใช่ของง่ายนะ เนี่ยเราทำประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อย่างตอนนี้เขียนหลวงปู่ลีนั่นนะโอ้ย ทำประวัติของท่านแล้ว ท่านสู้ท่านมีตบะความเพียรถือธุดงค์เป็นอย่างยิ่ง ปฏิบัติของท่านก้าวขึ้นก้าวขึ้นไม่มีถอยลงนะ ตั้งแต่วันบวช ตั้งแต่วันยังไม่บวช ตั้งแต่วันเริ่มปฏิบัติมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา เอาก้าวขึ้นก้าวขึ้นก้าวขึ้น เหินขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ไปถึงความพ้นทุกข์โอ้ยชีวิตอย่างนี้หายากนักแล ส่วนมากขึ้นไปตกลงมาบ้าง ไปไม่ถึงบ้าง <coughs> ทิ้งบาตรทิ้งจีวรที่ในระหว่างบ้าง อันนี้ก็ไม่ว่าละเป็นกรรมของใครของมันสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ครั้นจะให้หลุดพ้นไปทุกคนก็หาใช่ไหม เพราะยังไม่บารมีไม่เต็มมันก็ไปไม่ได้หรอก ต้องบารมีเต็มและต้องบำเพ็ญเต็มที่ด้วยสองอย่างควบกันไป นี่ท่านแต่ละองค์แต่ละท่านแม้ยุคปัจจุบันนี้ ก็ใช่จะง่ายนะ ยาก อยู่ป่าอยู่ดงทั้งนั้นทั้งนั้น นี่เราเขียนมาถึงตอนท่านสิ้นกิเลสนะ ปี2503 2503นี่เขียนยากนะเขียนประวัติพระนี่เขียนตอนไหนก็ไม่ยากเท่ากับเขียนตอนสิ้นกิเลสนี่แหละยากที่สุด เพราะว่าเป็นธรรมอันใหญ่ เป็นความละเอียดของจิต เป็นสิ่งที่ละเอียดละออมากพิจารณามาก พูดถึงการปล่อยละวาง พูดถึงความไม่ติดในจิตของท่านนั่นแหละ นะมันไม่ใช่ของง่ายเขียนตอนนี้ยาก ในว่าสิ้นว่าสิ้นเนี่ยมันพูดง่ายพูดเอาเลยแล้ว แต่ผู้ปฏิบัติท่านก็มีความละเอียดละออของท่าน ในดวงจิตของท่านนั่นแหละ เขียนมาถึงตอนนี้แหละกกอกเนี่ย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเราไปมา2 เที่ยวแล้วนะวัดเนี่ย ไป2 คราวแล้วเนี่ยไปเที่ยวใหม่ก็จะไปอีกรอบนึงนะ ถ้าเราไปเที่ยวใหม่ ก็จะไปอีกรอบหนึ่งวัดกกอกเนี่ย ไปเที่ยวใหม่เนี่ยไปนอนเลยแหละนะไปพักอยู่นั่นเลยแหละ ในธรรม เที่ยวนี้ทำรู้สึกทำละเอียดละออ ทำแบบตรวจสอบไปมาหน้าหลัง เสร็จแล้วก็ไม่แล้วต้องอ่านซ้ำอ่าน ทวนไปทวนมา หลายรอบหลายแขนง เพราะชีวิตของพระองค์หนึ่งโยงไปถึงองค์นั้นองค์นี้ จะโยงไปถึงหลวงปู่สิงห์เคยอยู่หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อ่อน โยงไปถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลายหลวงปู่ขาว นั่นท่านโยงกันไปทั้งนั้นแหละ ในวงพระกรรมฐาน ท่านสนิทกันมากนะวงกรรมฐาน เป็นวงที่สำคัญเนี่ยถ้ากรรมฐานแตกวงแล้วก็แตกหมดเลยกระจุยกระจายหมด ในวงกรรมฐานท่านสนิทกันมากดูตามประวัติแล้วอ๋อท่านสัมผัสสัมพันธ์กัน ท่านผู้นั้นก็ปฏิบัติท่านผู้นี้ก็ปฏิบัติ ท่านผู้นั้นบรรลุธรรมที่นั้นที่นั้นท่านผู้นั้นเห็นธรรมที่นั้น มีแต่เรื่องอรรถเรื่องธรรมนะท่านก็สนุกในการประพฤติปฏิบัติแข่งขันกันเข้าไปสู่มรรคผลพระนิพพาน ผู้นั้นทำความเพียรอย่างนั้นอย่างนั้นในป่านั้น องค์นั้นมีความเด็ดขาดอย่างนั้น มีแต่ผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ได้มาเถียงกันเหมือนทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้มันเถียงกันนะ เถียงกันว่ากัน ไม่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เดินจงกรมละมัวแต่เดินทางมัวแต่เถียงกันมัวแต่เที่ยว มัวแต่ไปที่โน่นที่นี่ที่นั่น ครูบาอาจารย์ผู้ท่านปฏิบัติจริงๆแล้ว โอ้ยกว่าท่านจะออกมาอย่างนี้ หลวงปู่ลีเนี่ยกว่าจะออกมาเนี่ยจนกระทั่ง นี่ อายุป่านเนี่ยนั่น80นู่นแหละคนถึงรู้จักท่าน แต่ก่อนไงรู้จักหลวงปู่ลีที่ไหน มันเด่นมากก็ตอนหลวงตานิพพานนี่แหละ ช่วงหลวงตาช่วยชาตินี่ ก็รู้ก็เป็นผู้ตามหลัง เป็นผู้ตามหลังชั้นยอดว่างั้นเถอะ เราทั้งหลายทราบไหมผู้ตามหลังชั้นยอด อย่างเช่นพระอานนท์ตามหลังพระพุทธเจ้านี่ได้มาหมดนะเอามาได้หมด เอาภูมิรู้เอาคำสอน เอามาได้เยอะพระอานนท์นี่ผู้ตามหลังชั้นยอด นี่หลวงปู่ลีก็ตามหลังหลวงตาก็เป็นผู้ตามหลังชั้นยอด ตามหลังหลวงตาเนี่ยเป็นผู้ตามหลังชั้นยอดก็เอามาได้หมดเลย หมดจนสิ้นกิเลสนั่นแหละ นี่พอหลวงตาล่วงไปแล้วเนี่ย ก็เป็นผู้ออกหน้าชั้นยอด พอหลวงตาล่วงแล้วนี่เป็นผู้ออกหน้าชั้นยอดนะ ทำอะไรสร้างเจดีย์ให้หลวงตาสร้างพิพิธภัณฑ์ เป็นผู้ที่ไม่ได้ไปอ่อนข้อให้กับกิเลสหรือตามโลกวิ่งตามกิเลสเนี่ยไปเชื่อคนนั้นคนนี้นะ พระอรหันต์นั้นเชื่อ ของท่านเองแล้ว ท่านมีของท่านอยู่ข้างในนั้นท่านจะไปเชื่อใครอีกหรอ ท่านต้องไปเชื่อใครอีกเหรอก็ท่านมีของท่านเต็มหมดแล้วข้างในของท่านนะ ท่านไปเชื่อใครอีก ท่านจะ เป็นอรหันต์ได้ยังไง ท่านไม่ต้องไปเชื่อใครอีกแล้วล่ะเชื่อโลกเชื่อกิเลสคนนั้นคนนี้ ท่านเต็มภูมิของท่านแล้วนะ พอหลวงตาล่วงไปนิพพานไปพระทานเพลิงศพไป หลวงตาล่วงเท่านั้นท่านก็เป็นผู้ออกหน้าเลย เป็นประธานจัดงานเผาศพหลวงตาหลวงปู่ลีนี่แหละ นั่นเป็นผู้ออกหน้าออกหน้า สร้างเจดีย์ทุกวันนี้สร้างพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ลีทำไว้ทั้งนั้นวันตาดหลวงปู่ลีก็ไม่ทำไว้พิพิธภัณฑ์ ของมันตาดเอง ก็ยังไม่ได้สร้าง วัดของท่านก็เอาซะใหญ่โต เนี่ยเราไปดูมาแล้วนะใครดูใน YouTube นั่นแหละวัดป่าภูผาแดงพุทธมหาเจดีย์นั่นแหละ นั่นก็ท่านก็ออกหน้าออกหน้า แม้ในยามวัยชราขนาดนี้ออกหน้า เวลาตามหลังก็ตามชั้นยอดเวลาออกหน้าก็ออกชั้นยอดเนี่ย นี่เป็นมหาคุรุนะ มหาคุรุก็คือครูใหญ่เลยแหละ ยุคนี้นะ เอาเป็นว่ายุคนี้นะ ยุคก่อนนะยกให้หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ไล่เลียงลงมาหลวงปู่สิงห์เลียงลงมาอีกหลวงตามหาบัว ถ้ายุคนี้หลวงปู่ลีนะ เวลาออกหน้าก็ออกหน้าอย่างองอาจกล้าหาญ ไม่ลังเล ที่จะทำ สิ่งที่ดีให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นั่น เพื่อบูรพาจารย์ของท่านนั้นทำหมดแหละที่ดีดีนะนั่นนะ เนี่ยพูดถึง ผู้สร้างบารมีนะไม่ง่าย อย่างพวกเรามาสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิของท่านพระบรมสารีริกธาตุ แต่ว่ายาก มันก็ยากอยู่ แต่มันไม่ยากเท่ากับท่านผู้บำเพ็ญ ที่ให้เราได้กราบได้ไหว้เพราะไม่ได้ทำชาติเดียวเจดีย์นี้เราทำชาติเดียวจบนะ นี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรมากนะ ท่านผู้บำเพ็ญเอาชนะกิเลสท่านไม่ได้ทำชาติเดียวแล้ว ท่านทำมายาวนาน เป็น100,000 กัปไม่ใช่เล่นๆพระอรหันต์นี่นะ ถ้าต้องการหูทิพตาทิพย์ มีความรู้พิเศษก็100,000 กัปนี่เห็นไหมล่ะ ถ้าเป็นธรรมดาปกติเอาสิ้นกิเลสไว้ก็พอนี่ก็10,000 กัป ท่านสร้างบารมีนานมากขนาดนั้นแหละ แต่ละองค์แต่ละท่านพวกเราสร้าง บรรจุสิ่งสำคัญของท่าน ก็ชาติเดียวนี้ก็เสร็จ ทำให้มันเสร็จในชาติเดียวนี้ก็ เราถือว่าได้สิ่งที่สำคัญ ได้ทำสิ่งที่สำคัญไว้ประดับชีวิตของเรา คือธรรมะนั่นแหละที่เราทำเป็นธรรมทั้งนั้นนะ พูดท่านทั้งหลายได้ฟังอย่างนี้ไปรับพรนะ ท่านรูปใดให้พรนิมนต์ถึงเณรแล้วมั้งเนี่ยเสียงดีๆห้าอย่าให้ผิดนา นะ หรือใครวันนี้เณรหรือเปล่า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขัง พะลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนเตจะสา ทุกขโรคภยาเวราโสกาสัตตุจุปัทถวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา ทยสิทธิธานังราพังสุขีขพยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวา สัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาสุถีภวันตุเต